คลิปนี้สนับสนุนโดย Steam Boy อย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้เขาด้วยล่ะ ขอบคุณครับ
Because you had a bad day, you're taking one down, you sing a sad song just to turn it around. You say you don't.
เอาละครับผมสวัสดีนะครับชาวเกม Minecraft กันด้วยเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเต่า Star Gamer นะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว Addon Minecraft Pocket Edition 1.0.0 นั่นเองนะครับผมนะสำหรับ Addon นี้ครับผมก็เป็นทางด้านของสัตว์ในตำนานครับผมนะซึ่งแม่งโคตรเจ๋งนะครับผมนะไข่ที่เปลี่ยนไปครับผมก็มีวัว มีหมาป่า มีม้า มีค้างคาว creeper Enderman แล้วก็แมงมุม 2 ตัวสีดำกับสีแดงครับผมนะซึ่งเป็นสัตว์ในตำนานที่โคตรเจ๋งและเจ๋งแจ๋วมากเลยนะครับผมนะเป็นสัตว์ที่ผมก็เคยรีวิวไปแล้ว1ครั้งนะผมเคยรีวิวไปอยู่นะครับ1รอบนะครับแต่ว่ามันได้ทำการเพิ่มมาใน 1.00 นั่นเองครับผมนะโอเคนะครับสำหรับเจ้าวัวนะครับก็กลายเป็น เจ้ามันติดคอครับผม <laughs> มันชื่ออะไรวะเดี๋ยวก็เดี๋ยวมันติคอนะครับผมเนี่ยถ้าผมอ่านชื่อผิดอะไรไปก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับผมนะซึ่งถ้าผมอ่านผิดนะนะครับ นะมันเป็นเจ้าวัวนะครับนะสามารถพบเจอได้ในโหมดโซโวนะครับผมโหเดี๋ยวได้หนังมาโอ้โห2ชิ้นนะครับถือว่าไม่ได้เพิ่มอะไรมาครับเพิ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะเพิ่มความน่ากลัวนะครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งปรับเลือดแป๊บ โอเคจึบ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  โอ้โหชิบหายโอ้โหเดี๋ยว what เดี๋ยวอย่า โอ้โหเดี๋ยวโอ้โห what โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหาย ดูแล้วเพิ่ม hardcore มากขึ้นเลยชิบหาย <laughs> คือแม่งมันเพิ่มระดับยากในการเล่นเกม game mode นะครับ game mode <laughs> มาดูเจ้าหมาป่าดีกว่านี่เจ้าหมาป่าดูเจ้าหมาป่ายักษ์ครับผมคือเจ้าหมาป่านี่เราแบบว่าสามารถให้เขาเรียกว่าให้อะไรได้ล่ะให้ เขาเรียกว่าอะไรวะกูไอ้นี่อ่ะไอ้กระดูกอ่ะนะครับโอเคเนี่ยหมาป่าคือเฮ้ยเลี้ยงได้ป่าวะ ไม่ใช่มึงกัดกูอีกเหรอเฮ้ยเลี้ยงไม่ได้ด้วย ชิบหายเลี้ยงไม่ได้ด้วยเป็นหมาที่แบบว่าอย่าไปเจอนะอย่าไปเจอเชียวนะอย่าไปเจอเชียวนะโอเคตัวต่อไปเลยนะครับเป็นม้านะครับผม นี่โอ้โห สุดยอดและเฟี้ยวฟ้าวนะครับผมเป็น นี่ครับเป็นม้ายูนิคอร์นนะครับผมนี่นะครับคืออะไรว่าผมเคยไปรีวิวครั้งหนึ่งใช่ไหมนะพูดว่าเจ้าเพกาซัสไอ้เชี่ยแม่งโอ้โหต้องขอโทษกันด้วยนะครับมีคนด่ามากมายเลยนะครับนะครับเป็นเพกาซัสครับผมเอ้ยไม่ใช่เป็นยูนิคอร์นนะครับผมนะเป็นม้าที่นะครับสวยงามเราก็สามารถขี่ขับได้นะผมนะ ไปดูเจ้าค้างคาวครับผมค้างคาวนี้เปลี่ยนเป็นอะไรจุด อ๋อโอ้โห เป็นมังกรน้อยน่ารักนะครับนะสามารถขี่ได้แบบว่า <laughs> ก็คือลองเอาไปเล่นกันดูนะครับนะมาดูเจ้านี้เลยนะครับเป็น creeper ละว่าจะเป็นอะไร ปึ๊บเฮ้ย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 โอ้เป็นต้นไม้ครับผมชื่อเอ็นนะครับใช่หรือเปล่านะครับเป็นเอ็นนะผมนะคือแม่งมัน add-on เขาจะเขียนชื่อไว้นั่นเองครับผมนะชื่อเอ็นนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผม <laughs> โอ้โหแม่งตัวใหญ่มากเลยนะครับคือถ้าไปเล่นในโหมด survival แล้วแม่งเจอด้วยล่ะถ้าเราไปปรับเป็น เปิด monster เล่นในโหมด survival นะแม่งเจอแน่นอนครับผมมันแทนที่ creeper นั่นเองหาไม่ยากเลยนะครับโอเคมาดู Enderman ดีกว่านะครับผมนะ Enderman นี่จะเป็นอะไรนะครับ จึ๊บเฮ้ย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 โอ้โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเสียงฟ้าผ่าโอ้ยโอ้ยมันเป็นอะไรไม่ถูกกันวะ มันเป็น เอ้ย drop เอ้ย drop Ender Pearl นะครับก็มันเป็น Enderman นะครับคือมันชื่อว่าแมงกะพรุนครับผมแต่ว่าหน้าตานี่เหมือน เพกาซัสมากไอที่เป็นหัวงูอะไรประมาณนั้นนะผม นะครับผมก็เคยดูอยู่เอ้ยเดี๋ยวเฮ้ย drop เป็นแอปเปิลกับไม้นะครับ stick นั่นเองนะครับก็มาดู spider monkey กันเลยนะครับเป็นตัวสีแดงจึ๊บโอ้โห เฮ้ย oh my god แมงป่องครับผมนี่ครับ สุดยอดและเฟี้ยวฟ้าวมากเลยนะครับนะนี่แมงป่องมันสามารถขี่ได้ด้วยนะครับนะคือใช้เดี๋ยวไหนวะนี่หรือคือแบบว่าโคตรเทพอ่ะนี่เป็นไงรักเราแล้วครับผม <laughs> คือแม่งเจ๋งว่ะเฮ้ยเจ๋งเจ๋งสุดๆนะครับผมเดี๋ยวขอเอาเขาเรียกว่าอะไรวะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเอาไม้ stick มาครับผมคือ นี่ครับนี่เป็นไง แม่งโคตรเด็ดเลยผมขี่อะไรอะแมงป่อง <laughs> โคตรเจ๋งนะผมนะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าเจ๋งมากครับผมนี่เป็นไง เจ๋งแจ๋วเลยครับผมนี่เอาเฟี้ยวฟ้าวนะครับผมเดี๋ยวลองตีไอ้เจ้าไอ้ Manticore ดินะ <laughs> Manticore นะครับผมนี่ตีแม่งเลยช่วยไหมเฮ้ยวิ่งมาแล้วเว้ยเฮ้ยวิ่งมาแล้วเว้ยแมงป่องวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเอาไงเอาไงเอาไงยังไงอ๋อจะช่วยไหมจะช่วยเราไหมเฮ้ยจะช่วยเราไหมโอ้โหเอาว่ะเอาว่ะ <laughs> เอาว่ะโอ้โหแต่แม่งโดนลุมไอ้เชี่ย โอ้โหตายตายอ๋อนั่น <laughs> คือแม่งก็เจ๋งนะครับ มีตัวสีนี้อีกนะสีนี้สีดำนี่แมงปองครับตัวสีดำครับผมเราสามารถบังคับได้หรือเปล่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวอ๋อตัวนี้ไอแมงป่องช้างนี่แม่งไม่สามารถขับขี่มันได้นะผมนะก็สำหรับ add-on นี้นะครับสำหรับนะก็มีเท่านี้ละมั้งนะโอเคนะครับนะก็อย่าลืมดาวน์โหลดไปเล่นกันด้วยนะครับผมนะซึ่งเป็น add-on ที่แบบว่าเจ๋งมากเลยนะครับก็เป็นอะไรที่แบบว่า perfect มากนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครแบบว่าอยากเล่นอยากโหลดนะครับมีลิงก์เลยใต้คลิปนะครับถ้าใครลงไม่เป็นนะครับมีวิธีสอนอยู่ใต้คลิปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดรูประฆังเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองสำหรับคลิปนี้เฮ้ยบ๊ายบายครับ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ให้อาหาร เฮ้ยเฮ้ย อ๋อให้มันกินได้อ๋อ